สวัสดีครับ พบกับผมนะครับสุขุมนะครับในช่องคลังบ้าน Homesiam นะครับ วันนี้ พามารีวิวนะครับเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับ หมู่บ้านอัมรินทร์3นะครับ ซอยสายไหม 15 นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ภายในตัวบ้านประกอบด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ปลูกสร้างอยู่บนเนื้อที่ 50 ตารางวา หน้าบ้านต่อเติมหลังคาที่จอดรถพร้อมปูกระเบื้องที่จอดรถสวยงาม จอดรถในบ้านได้ 2 คัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 095-902-2479 ผมสุขุมนะครับ หรือต้องการดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เชิญเลือกแวะชมได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ www.homesiam.net นะครับ www.homesiam.net นะครับ เข้าไปเลือกกันได้เลยนะครับ ผมลงบ้านคอนโดที่ดินเอาไว้เยอะเลยนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ระยะทางคร่าวๆจาก ตัวบ้านหลังนี้นะครับ ไปสถานีรถไฟฟ้า คูคตนะครับ ประมาณ 1.8 กิโล ไปตลาดวงศกรนะครับ ประมาณ 4.8 กิโลนะครับ แล้วก็ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 10 กิโลนะครับ ไปสนามบินดอนเมืองประมาณ 7 กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็น สถานที่ใกล้เคียงคร่าวๆนะครับ เราไปชมภายในบ้านกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงในส่วนของ ห้องโถงชั้นล่างนะครับ ก็พื้นชั้นล่างนะครับ พื้นห้องโถงปูเป็นแกรนิโต้ลายไม้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าชับเรียบ แต่งฝ้าหลุมไว้ 1 จุดนะครับ แล้วก็ประดับไฟด้วยไฟประดับ 1 ชุดนะครับ ห้องน้ำที่1นะครับ ห้องนี้จะอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็ ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับ ปรับปรุงใหม่ให้ทั้งห้องเลย ปูพื้นบุผนัง เปลี่ยนสุขภัณฑ์ เปลี่ยนก๊อกน้ำฝักบัวให้ใหม่นะครับ เราไปต่อกันที่ห้องนอนที่1นะครับ ห้องนอนนี้จะอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็เอาไว้เป็นห้องสันทนาการหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุนะครับ นอนห้องนี้ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องขึ้นบันไดนะครับ ในส่วนของห้องครัวนะครับ ก็ ต่อเติมให้แล้วนะครับ มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ มีแถมเตาแก๊สให้นะครับ เตาแก๊ส2หัว พร้อมเครื่องดูดควันนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์บาร์เอาไว้ให้ด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับ มุมห้องโถงจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ชมชั้น2กันต่อนะครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด4ห้องนอนนะครับ 3 ห้องน้ำ เมื่อสักครู่มีห้องนอนที่1อยู่ชั้นล่างแล้วใช่ไหมครับข้างบนจะมี3ห้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนที่2นะครับ ห้องนี้จะเป็น master room นะครับ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ห้อง กว้างมากนะครับ แล้วก็ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ เล่นระดับไว้1จุดนะครับ ห้องนอนนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำภายในห้อง นอนห้องนี้นะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่มากนะครับ เรามาดูต่อกันที่ห้องนอนที่ 3 นะครับ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ก็พื้นเป็นแกรนิโต้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ ไฟเป็น LED ดาวไลท์นะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่ 3 นะครับ ห้องน้ำส่วนกลางของชั้นบนนะครับ ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องเช่นกันนะครับ บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้หมดนะครับ มาต่อกันด้วยห้องนอนที่ 4 นะครับ ห้องนี้จะพิเศษนะครับ จะมี terrace ด้านหน้านะครับ มีประตูออกไป terrace ด้านหน้านะครับ ห้องที่ 4 นี้ก็จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ห้องที่ 3 กับห้องที่ 4 อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปดู terrace ด้านหน้ากันนะครับ ครับสำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตามผมทางช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องคลังบ้าน Homesiam นะครับ คลังบ้านภาษาไทย Homesiam ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ ผมจะอัปเดตรีวิวบ้านให้ชมเป็นประจำทุกวันนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาซื้อบ้านกำลังหาบ้านเช่านะครับ ติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับ อัพคลิปทุกวันนะครับ ไม่ซ้ำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ